คนเกิดปีมะเส็งเดือนกันยายน 2568 นี้ มีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆ อาจจะได้คู่แบบไม่คาดฝัน โดยซินแสมังกร
เราไปดูคนเกิดปีงูในเดือนกันยายนนี้ ดาวเข้มข้นเจียกัวกินตำแหน่งหน้าที่ตกงานจะมีงานให้ทำมีงานแล้วจะมีงานหลายอย่างประดังประเดให้คุณได้แสดงความสามารถคือตัวเจียกัวไปเจอเพียงใช้รายจ่ายค่อนข้างมากการลงทุนกล้าได้กล้าเสียลงทุนเสี่ยงแต่กลับนอนไม่หลับทางฮวงจุ้ยว่าเหตุการณ์ในเดือนนี้ให้ระวังฝันร้ายละเมอตกเตียงคนนอนข้างมีโดนฟาดโดนกระแทกอันนี้ต้องระวังสักนิดหนึ่งแต่ภาพรวมของดวงชะตาคือนายใหญ่เจ้านายให้ความสำคัญในตัวคุณมากกว่าปกติและมีอำนาจมากขึ้นมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งงานที่ทำแทนคนอื่นกลับได้ดีกว่างานของตัวเองแถมมีโชคลาภฟลุกฟลุกมีโอกาสได้คู่แบบไม่คาดฝัน